สวัสดีครับหมอบีครับ วันนี้ เรียกว่าได้รู้จักหมอบีในฐานะของสมาชิกคนหนึ่งใน Volunteer Thailand ภายใต้หลวงพ่ออลงกตโครงการนี้ทำเพื่ออะไรยังไงเกิดขึ้นมาได้ยังไง
จริงๆจะบอกว่าเราไม่ได้เพิ่งเริ่มครับจริงๆทำมาตั้งนานแล้วก็ผมก็อยู่กับหลวงพ่อมาประมาณ 7-8 ปีแล้วซึ่งเราก็ดำเนินการเรื่องงานจิตอาสาหรือว่าช่วยเหลือผู้คนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือใครเดือดร้อนตรงไหน คนตกทุกข์ได้ยากยังไงมีความเดือดร้อนตรงเนี้ยหลวงพ่อก็บอกว่าอยากให้มันเกิดภาพอย่างนี้นะอยากให้ช่วยยังไงเนี่ยก็สั่งให้เราไปทำเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมีความคุ้นชินกับการทำงานช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วในเบื้องต้นประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นก็ตรงตามเรียกว่าวัตถุประสงค์นะครับของหลวงพ่อเลยแต่พอมาเกิดโควิดขึ้นนะครับเรียกว่างานมันก็ต้องหนักขึ้น
แน่นอนครับ
หนักขึ้นขนาดไหน
คือมันหนักตรงที่ว่าเราไม่สามารถไป contact โดยตรงหรือว่าแบบ face to face ได้ขนาดนั้นตอนช่วงโควิดในช่วงระลอกแรกๆครับเรายังมีการทำโรงทานแบบตั้งโต๊ะแล้วก็ให้คนมาต่อคิวรับใช่ไหมฮะแล้วก็มีการบุกเข้าไปในบ้านแต่ตอนนั้นมันยังไม่หนักมากแต่ระลอกเนี้ยมันหนักมากที่ว่าเราไม่สามารถตั้งโต๊ะแล้วก็ให้คนมาได้มันเป็นการรวมกลุ่มกันไม่โอเค เราจะไปบุกไปตามบ้านก็ไม่โอเคหรือจะเรียกบรรดาจิตอาสามาช่วยกันอย่างเงี้ยก็ไม่โอเค
ก็ไม่โอเค
เรารับผิดชอบชีวิตเขาไม่ไหวนั่นเราก็ทำในฐานะที่เราพอจะทำได้แต่เราก็อะไรที่จินตนาการว่าโควิดครั้งนี้มีผู้คนทำเนี่ยทางพวกเราจิตอาสาทำหมด ตั้งแต่แรกเราก็บอกว่ามีการ ส่งข้าวปลาข้าวสารอาหารแห้งของสดก็มี
ครับ
ยาที่วันนี้ผมเอาตัวอย่างมาด้วยก็มีเรามียาเนี่ยครบเซตทุกอย่างแล้วก็มีการดูแลใส่ใจอันนี้คือเป็นตัวอย่างยาเซตหนึ่งนะครับที่เราทำไปส่งต่อผู้ป่วยหนึ่งท่าน เราก็จะมีเขียนในใบนั้นเสร็จเลยว่ามีอะไรยังไงบ้างทานยังไงบ้างถ้ามีอาการต้องติดต่อใครที่ไหน add Line ไปเบอร์อะไร
ซึ่งชุดนี้เราก็จะส่งให้กับผู้ป่วยที่เขา
ถึงบ้านเลย
ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ก็คือ หนึ่งในหน้าที่ของ Volunteer Thailand ด้วยเหมือนกัน
ครับเขาก็จะแจ้งมาทาง inbox แล้วว่าเดือดร้อนนู่นนี่นั่นออกซิเจน ไม่ไหวละหายใจไม่ออกใช่เราก็ประสานให้หมอจิตอาสาเนี่ยทำการ
ถ้าอาการหนัก
consult ก่อนแล้วหมอบอกว่าไม่ได้ละเคสนี้ต้องการออกซิเจนด่วนภายในชั่วโมงนี้ เราก็วิ่งไปให้ออกซิเจนไปตั้งไว้ให้บอกวิธีการใส่เสร็จอะไรเรียบร้อยก็มี ทำศพก็มี
ถึงขั้นที่เสียชีวิตก็มี
ใช่ผมก็ไปทำศพด้วยตัวเองโดยการคือเสียชีวิตอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีการ wrap เนาะ wrap เสร็จห่อ3ชั้นเอาเข้าโลงก็มี
ครับ
และสุดท้ายทำศพ ทำการฌาปนกิจเป็นสัปเหร่อเงี้ยแล้วก็แบกโลงขึ้นเมรุเตาเผาก็ทำ
เอาล่ะอยากจะถามเคสที่หมอบีไปเจอมาแล้วแบบอาจจะแบบ เรียกไงจะใช้คำว่าฝังใจดีกว่าเห็นแล้วมันติดตาเห็นแล้วมันแบบอยากจะเล่าอยากจะมาแบ่งปันให้พวกเราได้รับรู้กัน
กรณีคนเสียชีวิต เราก็เห็นว่าเสียชีวิตคาบ้านเลยแล้วความ น่าเวทนาอย่างนึงก็คือว่าถ้าเป็นคนเสียชีวิตปกติเนี่ยเราก็สามารถ ไปทำงานงานจบจัดงานศพจะ100วันจะ7วันจะ10วันก็ได้
อืม
อันนี้ไม่ได้แล้ววันนั้นบังเอิญผมไปพอดีแล้ว คนที่มาทำเนี่ยเขาไม่พร้อมเราก็เลยต้องใส่ full PPE ลงไป แล้วสถานการณ์ตอนนั้นก็คือว่า มันไม่มีอะไรห่อศพ ผมก็เอามันมีแรปอะครับแรปเสร็จเนี่ยมันต้องมีถุงที่มันจะเป็นถุงใส่ศพใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่มีแต่ว่าเราต้องพยายามคอนเทนให้เร็วที่สุด
อา
ก็เอาถุงขยะสีดำอะครับ ตัด แล้วก็มาสวมสวมสวมแล้วก็เอาเทปกาวธรรมดาที่หาได้ในบ้านเขาเนี่ยมาพัน ทำอย่างเงี้ย3รอบ ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งมันกลายเป็นก้อนเนื้ออะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้โฮฟังแล้วเป็นเคสที่ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรจริงๆนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นงั้นถามหมอบีลึกๆดีกว่า วิญญาณที่เขาเสียชีวิตจากโควิดต่างจาก การเสียชีวิตแบบเดิมๆยังไงไหม
จริงๆเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่ว่าก็มีการเปรียบเปรยว่าการเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นเป็นโรคระบาดอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนการเกิดอุบัติเหตุคือเหตุที่มันอุบัติขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่รู้เราไม่ได้มีเจตนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีถ้าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะในบางกรณีเอาเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วกันครับคือเสียชีวิตปกติก็คือปกติก็จบ
อืม อืม อืม
แต่มันก็จะเป็นกรณีที่แบบเสียชีวิตแล้วไม่รู้ตัว ก็อาจจะมีการติดค้างหรือมีความรู้สึกเหมือนเรากำลังมีความรู้สึกติดค้างโกรธใครสักคนอยู่รักใครสักคนอยู่ห่วงหาใครสักคนอยู่อย่างเงี้ยยังมีพอมีอยู่บ้างก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการติดค้างมากกว่าปกตินิดนึง
อืม แล้วมีแบบที่สัมผัสได้แบบพิเศษพิเศษไหมในการที่ไปลงพื้นที่มา
มันก็มีบ้างว่ารู้สึกว่าเขาติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่เราก็แค่อยากจะปลดปล่อยหรือว่าบอกให้เขารู้ตัวว่าเสียชีวิตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำหน้าที่ได้แค่นั้นเราไม่สามารถก้าวล่วงล้ำกรรมใครคนไหนได้อย่างเงี้ยครับ
และตอนนี้ ทีมงานทำงานหนักแบบนี้ มี สิ่งของหรือมีอะไรที่ต้องการเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อไหมครับสำหรับVolunteer Thailand ครับ
ช่วงนี้สิ่งที่ขาดก็คือ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่ติดใช่ไหมครับจะมีอาการท้องร่วงเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยตามโรงพยาบาลสนามที่เขาจะขาดก็คือขาดแพมเพิร์สผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็ทิชชู่เปียก
อืม
ที่ใช้สำหรับผู้ใหญ่ในเรื่องเวลาเขาท้องเสียส่วนเด็กเนี่ยก็เริ่มติดเยอะ
ครับ
แล้วเด็กเนี่ยก็จะขาดยาเนี่ยเขาไม่สามารถทานยาเป็นยาเม็ดเหมือนเราได้
อา
ใช่ไหมครับก็ต้องมีพวก ยาขับเสมหะยาแก้ไอที่เป็นยาน้ำของเด็กเนี่ยก็ขาดเยอะแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ทั่วๆไปชุด PPE ก็ตาม N95 หรือว่าเครื่องสารพัดเครื่องเนี่ยมันก็ขาดเป็นปกติของมันอยู่แล้ว
ก็ต้องบอกว่าจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันแทบจะขาดหมดเพราะว่ามันมีการใช้ไปอย่างรวดเร็ว
เร็วมาก
ถูกไหมฮะทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยเพราะฉะนั้นใครมีอะไรอยากจะสมทบก็
ใช่
นำมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าจะเป็นในแง่ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็สามารถไปบริจาคได้ไปติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับ
ได้ครับ ก็จริงๆเรามีเป็นร้านที่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออลงกตอยู่ชื่อร้านนาถาคาเฟ่นะครับอยู่แถวๆประชาชื่น ถ้าใครอยากจะเอาของไปบริจาคก็ไปไว้ที่นั่นได้เลยแล้วเราก็จะแจกกระจายแล้วก็ ส่งภาพให้ทุกคนได้เห็นว่าของที่ท่านได้เอามาถึงมือคนที่ต้องการจริงๆเนี่ยตลอดทุกวัน 24 ชั่วโมง
โอ้โหเรียกว่าเป็นจิตอาสาตลอดเวลาเลยเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าวิกฤตจริงๆโอ้โหวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอบีนะครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านใน Volunteer Thailand นะครับก็ต้องขอบคุณไปถึงหลวงพ่ออลงกตที่
ครับ
เมตตานะครับเรียกว่าสร้างกลุ่มดีๆเป็นหลังเหล่านี้ขึ้นมานะครับยังไงวันนี้ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะหมอบี
ครับก็ต้องขอย้อนกลับให้เป็นกำลังใจแก่ทุกคนด้วย
นะครับ ครับ
เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจทุกคนผ่านไปได้ด้วยกันครับ
วันนี้ขอบคุณหมอบีทูตสื่อวิญญาณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี